เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับใน EP นี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าผมได้โชคดีมากๆนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้สิพูดผิดอัปเดตนี้เนี่ยผมได้เป็นตัวเอสตอมาด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเป็นเอสตอของด่านซัมเมอร์ไม่ใช่ด่านสปอร์ตนั่นเองนะคุณผู้ชมไปลงด่านซัมเมอร์เฉยเลยก็จะเป็นเจ้าบูล็อกนะครับคือมันมาจากเรื่องบูล็อกอะผมรู้แต่ว่าไม่รู้มันชื่ออะไรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมันชื่อว่าอีโก้สไตรเกอร์นั่นเองนะคุณผู้ชมแบบว่าตัวแบบโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือผมยังไม่มี skin ตัวมันเองนะฮะก็เรียกง่ายๆก็คือแบบผมไม่อยากจะหานะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยผมก็มีไอ้ skin พวกโงกุลที่แบบได้มาจากการลง raid เยอะแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแถมก็ยังมีไอ้รองเท้าใหม่ด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเต็ม warrior ไว้เรียบร้อยแล้วแหละมาเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวไอ้ตัวนี้กันแต่ว่าผมเนี่ยต้องขออนุญาตไปหา buff อะไรพวกนี้ก่อนเนาะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่มี buff มันจะเก่งได้ไงใช่ไหมฮะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยสำหรับใครที่อยาก AFK Farm Cosmic ใน map Anime Champions Simulator แต่ยังไม่มีเวลาฟาร์มวันนี้ผมขอเสนอ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท AFK ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกรอกโค้ดอนิเมะ6เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ มาเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการอัพเลเวลไปเรียบร้อยแล้วนะนี่ ใช้เป็น Genius 2 กับสมอง 3 นะครับผม แล้วก็ใช้เป็นskin ที่เป็น EXP ลบ 40%แล้วก็ใช้ไม่ใช่ดิไหนวะ EXP ลบ 40%นี่ แล้วก็ใช้เป็น อีกอันนึงนะครับผมก็เป็นลบ 30%นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ใช้อันเมื่อกี้แหละก็คือหลังจากที่เราอัพเลเวลมาแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยทำการไปหา buff ได้เลยนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะแบบว่าพาทำตัวละครหนึ่งตัวละครเลยนะว่าแบบมันทำยังไงนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่แบบกำลังหาตัวปั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับผมโอเคมาคือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเอาตัวนี้นะครับมาแทนเจ้าเรนโกคุของผมนั่นเองนะครับเพราะว่ามันกากนั่นเองครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมน่าจะต้องแทนตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะส่วนตัวฟิวชั่นเนี่ยก็น่าจะเป็นแทนตัวนี้นะเดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีว่าท่านผู้ชมยังไม่ค่อยมั่นใจเลยเพราะว่าเอาตรงคือผมก็มีเล่นอีกเกมหนึ่งด้วยแล้วก็เล่นเกมนี้ด้วยคือแบบว่าโคตรปวดหัวแบบที่สุดเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมโอเคมานะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการ หาอันนี้ก่อนไหมหา passive ก่อนไหมเอ๊ะหรือหาอะไรก่อนดีนะคือเดี๋ยวผมใส่ skin ไว้รอดีกว่านี่ skin นี้นะครับผมอยู่ไหนวะนี่ผมหาไว้แล้วบอสเชงครับไอ้บอสคีเชงนั่นเองครับคุณผู้ชมเป็น warrior นะเนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็เป็นอีกอันหนึงนะครับเป็นรองเท้านะครับผมบอสนะโอเคใส่เข้าไปปึ๊บเท่านี้นะครับก็เก่งแล้วหยอกหยอกยังไม่ใช่นะครับผมคือเราต้องไปทำอย่างอื่นอีกนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ย crit multiplier อยู่ที่ 3.28 นะแล้วก็ crit chance อยู่ที่ 21 ผมน่าจะต้องไปหาไอ้พวก sub stat ที่มันเพิ่ม crit chance มานั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวต้องใส่ rune ด้วยนะเดี๋ยวผมมา reroll talent กันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมอ่ะสำหรับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 145 ก็พอแล้วอ่ะคือผมยังไม่ทำ Ascension 3 ไงคือคิดว่าน่าจะไปเปิดหาก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะหาเจอภายในกี่นาทีนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคนะครับผม stat เนี่ยค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับทั้งหมด 4 อันเนาะก็มี 150 148 149 149นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็เอาไงเนี่ยคือถ้าผมเอาไปเซชั่นมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอีกทีนั่นเองนะครับโอเคมาต่อมานะครับผมก็จะมาทำการสุ่มหา quirk นะผมขออนุญาตไปสุ่มที่โลก summer แล้วกันเพราะผมเอ้ยมันออกไปยังวะขอไปดูก่อนผมลืมเลยคือผมมองว่าโลก summer เนี่ยมันออกง่ายมากนะไม่รู้ใครคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าแบบเท่าที่ผมลองสุ่มมานี่คือออกง่ายมากนะนี่ครับแล้วผมสุ่มเลยนะเนี่ย select นะครับผมก็คือสูตรของผมนะครับในการสุ่มหา buff อะไรพวกนี้เนาะคือผมเนี่ยจะใช้ทั้งหมดประมาณ 10,500 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมในการสุ่มแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ premium medal ในการสุ่มต่อนั่นเองครับคุณผู้ชมเพราะว่าในการที่เราสุ่มมาครบประมาณ 15,000เนี่ยก็คือมันอยู่ในช่วงที่การันตีแล้วนะครับไม่เชิงว่าการันตีแต่ว่าแบบว่าเพิ่ม rate ออกเยอะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วพอเราเปลี่ยนไปใช้ premium medal เนี่ยก็คือแบบว่าจะทำให้การเพิ่ม rate ในการออกเนี่ยมันสูงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เรียกง่ายคือแทบจะล็อกเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูนะคือตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 39,800 เหรียญนะผมก็คิดว่าตีไปสัก 40,000เลยกันแล้วก็สุ่มไปสักประมาณ 25,000เนาะน่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องสุ่มกันเลยก็สุ่มเป็นลิปทายนั่นเองนะคุณผู้ชม ลิปทายกับบ็อกเซอร์นั่นเองนะฮะนี่ไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมเอ้าท่านผู้ชม คือผมนึกว่ามันจะเสียไปประมาณ 15,000 เว้ยผมเลยคิดว่าแบบไม่ได้แบบกะว่าจะกด pause คลิปไว้แล้วก็ค่อยมากดอัดอีกทีนึงแต่กลายเป็นว่ามันออกมาแค่ประมาณ 4,000 กว่าเองท่านผู้ชมมันก็ออกแล้วอ่ะอันนี้สำหรับบ็อกเซอร์นะมาเดี๋ยวเราหาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมไวจัดเลยวะ ไปกันต่อนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมกด pause ไว้เหมือนเดิมนะมันไม่น่าจะมีอะไรแบบอย่างนี้แล้วถ้ามีอีกก็ถือว่าช่างมันนะครับคือแบบคือกะจะไว้แบบว่าติดเป็นในคลิปไงประมาณนั้นเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมไปสุ่มกันต่อเลยเฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยผมเสียไปประมาณ10,000 เหรียญไม่ถึงหมื่นดิประมาณ 9,000 เหรียญได้แล้ว2 buff เฮ้ยคราวนี้มากกว่าดวงว่ะตั้งแต่แอสตอร์แล้วเฮ้ยของดี โอเคนะครับคุณผู้ชมคือตอนนี้ damage อยู่ที่168 OMA นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู stat กันก่อนนะนี่นะครับ stat ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาทำการหา stat รองกันเลยนะครับท่านผู้ชมต้องบอกกันว่าในซีซั่นนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนั่นเองนะครับนอกจากเปิดไข่อย่างเดียวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเปิดไข่สุ่มนะอย่าเข้าใจผิดนะนะครับผมก็สำหรับตัวละครที่ไม่ใช่สำหรับ skin ที่ผมจะใส่ให้มันก็คืออย่างแรกเนี่ยต้องเป็นพวก crit chance ก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เป็นส่วนตัวนะส่วนตัวเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะผมปั้นอะไรไว้บ้างนะปึ๊บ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 เฮ้ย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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหายากจริงเฮ้ยทำไมเจอแต่ boss damage วะไม่มีนี่เลยเหรอไม่มี crit chance เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมีแต่ boss damage จริงนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงว่ะ boss damage จริงท่านผู้ชมนี่ crit dam เหมือนกับว่าหมวกจะมีอยู่อันนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ 18.9 เนาะโอเคเดี๋ยวจำไว้ก่อนเอ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย19เฮ้ย20เลยเเอาอันนี้แหละ ปึ๊บ เป็น 11.3 นะครับเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตรงนี้ก่อนนะเฮ้ คือแบบผมไม่คิดว่าผมจะไม่มีอะเนี่ยมันมีแต่บอส dam อะจริงๆผมอยากได้แบบไอ้คีเชงกับคี dam เนาะหาไปเรื่อยก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บคีเชง14เฮ้ยอันนี้น่าสนว่ะมีคี dam ด้วยมาต่อไปก็อีก 4% อีก 4% ประมาณอีก 4% เดี๋ยวหาก่อนนะจริงๆอ่ะผมไปเรียนนี้ให้มันได้อีก 4% ก็ได้นะไปรีไออะไรนะไอผ่านนะก็เดี๋ยวผมใส่นี้ไปด้วยเลยก็ได้เนี่ยใส่เป็นคีอันนี้คี dam ใช่ไหม30 30กับ20คิดอย่างงี้กันอ๋อ58.1 30กับ20โอเคจำไว้ก่อนคือผมต้องลองแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความแบบดูเปรียบเทียบ damage อะไรประมาณนั้นเนาะโอเคดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมชิวๆแล้วถ้าผมไปรีผ่านนะให้มันได้เป็นไอเนี้ยเป็นอะไรนะเป็นคีเชงอ่ะเดี๋ยวผมขอลองดูนะบัสรีโลนะครับท่านผู้ชมอันนี้เอ้ยกูใส่อะไรเนี่ย ability damage อะไรวะเนี่ยไหนเปลี่ยนคีเชงครับมันจะได้ชิวๆนะเจอคีเชงอ่ะมันใส่ได้กับทุกอันอยู่แล้วไง 7.5 อ่ะเก็บไว้ก่อนคือตอนนี้เราได้คีเชงครบแล้วแต่ขอดูอีกนิดนึง อันนี้เอานี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนี่ได้บอส damage ด้วยนะเดี๋ยวขอดูซิว่าตอนนี้มันครบ100ยังนี่ครบ 100% แล้วนะเองคุณผู้ชมแต่ผมมองว่าไอ้ คลิปไอ้ multiplier มันค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวผมต้องไปหา rune ที่มันเรียกว่าไงหา rune ที่แบบว่ามันเพิ่มคี dam มาเยอะแต่อันนี้ผมเป็นผมต้องใช้ rune นี้จริงเหรอเนี่ยคือ rune อันนี้มันได้มาจากอันนี้ดิท่านผู้ชมได้มาจากไอ้คูตัวเก่าเดี๋ยวผมขอถอด rune ก่อนนะคือแบบประเด็นคือตอนนี้ rune ผมก็มีไม่ค่อยดีอ่ะคือแบบไม่ได้ฟาร์มเลยจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นว่ามีแบบไม่ค่อยดีเลยแต่ละอันอ่ะเนี่ยเป็นพันเอ้ย เดี๋ยวจะใส่ rune อะไรไปก่อนดีวะคือ rune ผมไม่ค่อยดีเลยแต่ละอันอ่ะเนี่ยพัน damage นี่ rune หรือว่าใส่นี้ไปก่อนดีวะใส่ไปนี้ไปก่อนก็ได้นะเฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันได้ตีบอล20%ทั้งทีมใช่ไหมงั้นผมใส่นี้ไปก่อนคือเดี๋ยว rune เนี่ยผมต้องไปปรับแก้อีกทีหนึ่งนะคือแบบไม่งั้นไม่ได้จริงว่ะ stat ก็ไม่ค่อยโอเคด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องไปปรับแก้อีกทีหนึ่งใส่นี้ไปก่อนไม่เป็นไรใส่เป็นหน้างานไปก่อนเพราะว่าเพชรมันถอดคละ500ผมก็เพชรหาชิวๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยอ่ะอันนี้ใส่นี้ไปก่อนนะครับไหนดูซิตอนนี้อยู่ที่956นะจริงๆอ่ะถ้าเป็น rune ไอ้บอสเมื่อกี้น่าจะดีกว่าเดิมบูวะทุกคนคิดเหมือนผมปะงั้นผมเล่นตัวนี้ไปเล่นสาย skill ไหม โยกไปเล่นสาย skill อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราขอคิดดูก่อนนะถ้างั้นไอ้ตัวนี้ผมก็ถอดไปเลยเพราะว่าแบบไม่ได้ใช้ละโอเคก็ใส่ตัวนี้เข้ามาแทนนะครับผมต้องปรับจาก transform ก่อนนะอย่าลืมนะนี่นะครับผมเป็นไงบ้างวะเพิ่มมาแค่ damage อะ <laughs> แต่ว่า ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โอเคอยู่ damage ผมก็ไม่ค่อยดีเยอะสร้างทีมใหม่เลยนะครับนี่นะครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่ 1.04 OB นะโอเคแล้วก็โอเค stat ประมาณนี้เอาไว้ก่อนเรียกว่าเล่นไปก่อนถ้าเจอ stat ดีกว่านี้ค่อยปรับเปลี่ยนคือเอาตรงตัวมันก็ยังไม่สุดด้วยแหละตามจริงโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test damage กันดูหน่อยไหมสำหรับตัวนี้ตัวเดียว pure ๆไหนดูซิอยู่ไหนวะเอ๊ะ อยู่นี่ผมจำหน้าตาไม่ได้นะครับไหนลองดูซิ170 100เนี่ยซอยอย่างไวอยู่ดิ4 5 1 5 1 5ไป 7278อุ้ยประมาณ1 OB ป่ะน่าจะประมาณ1 OB นะ1 1.1 หรือ 1 อะไรไหมหรืออยู่ช่วงนี้แหละโอเคน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้แล้วตาม DPS มาเลยนะครับเออน่าจะประมาณนี้เลยเนาะโอเคถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ขนาดยังไม่อัพแอคชั่น3มาเนี่ยเออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวต้องไปเปิดหาอีกนะครับผมเพื่อให้แบบว่าได้ครบ5ตัวนะเอ้ยได้ครบ3ตัวสิพูดผิดโอเค แล้วก็แล้วมาเดี๋ยวเราไปทำนี่ด้วยนี่ไอตัวฟิวชั่นด้วยนะครับเออผมยังไม่ทำตัวฟิวชั่นเลยอะหาตัวไว้ละแต่ว่ายังไม่ทำเลยselect ไว้นะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับมีแค่ตัวเดียวอยู่ตอนเนี้ยเออถ้ามีแบบไอตัวที่เหลือเราจะทำเป็นไอขั้นสุดท้ายพอดีนะครับนี่ปึ๊บไหนอะนี่ไง นี่นะครับผมก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับเออก็ปั้นเลยดีไหมอะหรือว่าเอาไว้ก่อนดีกว่าเออเอาไว้ก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ จะบอกว่าไม่เก่งก็ไม่ใช่นะครับมันก็เก่งแหละแต่ว่าเอาตรงก็ไม่ใช่ตัว main หลักของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัว main หลักของเรามันคือตัวนี้เออมาสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมเออก็มาทำตัวเอสตอลแล้วก็มาอวดเฉยๆว่าผมได้แล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมเออนะครับผมแล้วก็มาบอกที่ในการสุ่มแบบ passive อะไรเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคุณผู้ชมเออก็ประมาณนี้เนาะว่าแบบผมมีการสุ่มยังไงให้ได้ passive ไวๆนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเองนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ